เป็นเด็กเกินไปครับ
มามามา
เป็นเด็กเกินไปครับ
เออ นี่ดีเดนายได้ออกช่องแล้วนะ ไปติดตามได้เลยนายเอาให้ป๊าป้านายดูเลยว่านายได้ออกช่อง YouTube ดีเดพูดหน่อยดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพูดพูดพูดให้คนให้คนก็ได้ยิน
ฮัลโหลทุกคน
โอเค
พูดอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ครับรถดีเด
ฮัลโหล
แบตหมดแล้ว นี่นี่ครับรถดีเดไปชาร์จแบต
ฮัลโหล
รถดีเด
แชร์ของเราก็ได้นะ
ไม่เอาอะชาร์จของฉันแหละฉันชาร์จไว้ที่ชาร์จแบตที่ชาร์จแบตเทพนี่
ขอโทษทีนะครับ
โทรศัพท์ไปไหน
เนี่ย
นี่นี่ก็อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวเสกขับรถสปอร์ตหรือขับรถเออขับรถไป
เพิ่งมาเล่นนะฮะ
ไปเรียไปแข่งกัน
เออสูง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 
เสียงเครื่องโคตรเราใจ
ดีว่าเราอ่ะเย้
ขับสักแป๊บหนึ่งนะครับ
วง
ผมมาวันแรกนะครับ
วงส้มเป่า
แล้วไม่ได้ขับนานนะครับ
คันนี้เร็วคันนี้เร็วสามร้อยอะมาดี
ก็เลย รถกระจกกระจกนิดนึงหน่อยนะครับ
นี่มาแล้วมาดิมาดิเข้ามาดิ
ดูก่อนครับไฟ
โอ้ชนครับ
ก็เราเข้า
ขับเข้ามาเลย
ขอโทษทีนะครับ
เยสชาฟีชาฟีมือใหม่มามาแข่งเลยอุ้ยแหลกแหลก
ขอจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
sorry ครับแหลกนิดนึง
จะไปดูเพื่อนผม
แหลกอะ
อืม ฟาร์มเงินสักแป๊บนะครับ
สามร้อยแล้วครับจังหวะนี้แซงดีเดย์ครับตื้อตื้อนี่ครับที่หนึ่ง
ขอโทษนะครับที่ผมเป็นมือใหม่ครับ
นี่ครับที่หนึ่งครับวิ่งสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดครับนี่ดีเดย์แซงเฉยทำไมดีเดย์อยู่หลังเราเออที่หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้ชนครับ
นี่ ที่หนึ่งครับขับดูกติมีโฟร์มาเสกรถอีกคัน
โทษที เซิร์ฟวี ไอพีนะครับ ไม่มีใครเล่นเลยครับ
กระบะแต่งซิ่ง
เฮ้ยขับโตโย
อืม
ขอฟอร์ชแรปเตอร์ได้เปล่า
ต้าโคโรล่า มาดิฟอร์ดแรปเตอร์
รอด้วยครับ รอด้วย รอด้วย
ฟอร์ดเรเจอร์แรปเตอร์
รอด้วยนะครับ รอด้วยนะ
เรา
รอด้วยนะ มิสเตอร์เก้ารอด้วย รอด้วย
คันเอ็งเอ็งเอ็งมึงใหม่เหรอ
ใช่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 
นี่ครับดอชาร์เจอร์
อันนี้รหัสใหม่เหรอ
อ่ะฮะ
ดอชาร์เจอร์
อุ้ย
โอ้ยใครขับรถไฟ
ขอฟอร์ดแรปเตอร์ได้เปล่า
มามาครับมาครับมาครับเข้ามาเร็วครับ
ขับบี เอ็มไม่ได้ครับ
เข้ามาเร็วครับ
จีที อาร์ ละกัน
ดีเดว่า จี ที ที อาร์ โหดแม่ง แม่งกินคันนี้แน่เลยอ่ะ
ว้า
ที่สามแน่นอนนะครับ ผมมือใหม่มือใหม่ครับผมเป็นมือใหม่ครับ
มาแล้วครับจังหวะนี้ จะแหลกนิดนึงครับเพราะขับหน้าจอ ไม่เป็นไรนะ วิ่งแป๊บเดียวก็สามพันเก้าแล้ว เป็นดีดาซูเปอร์ชาร์เจอร์ มีเสียงซูเปอร์ชาร์เจอร์ดังอ่ะ
ปิดเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ ให้คนดูฟัง บอกเลยคนดูฟังฟังเข้า โอ้โห หูแตก ใส่หูฟังได้แบบหูแตก
กูแต่แน่นอน
โอ้ยรถจมดิน
เราจนดิน
ดีดีเดรถจมดิน
จมน้ำแม่งเลย
โอ้โหสภาพ
เอที่สามครับ
ขับโตโยต้าซูเปร่าดีกว่า
พี่ก้าวอยากได้เหมือนพี่ก้าวสามฟ้าไม่ดีเลยหน่อยได้ไหมอ่ะ
มีเด็กโวยวายอยู่ครับ
นี่มันซูเปร่า
เราจะซื้อคันนี้ก่อนไหม
ไม่รู้
โอ้โอ้
ไม่รู้ได้ไหม
คันไหนที่เองซื้อชี้มา คันไหน คันนี้โคตรกระจอย
คอยดูวันนั้น
เองจะซื้อบุกติเหรอ
นี่มามาเล่นกันได้ครับ แมป Vehicle Legend
แมปข้อรีเจนก็บ้าแล้วแมปรถ
แมป Vehicle Legend
แบบข้อรีเจนนายมั่วหรือเปล่าดีเด
แมปรถข้อรีเจนโคตรบ้า คันนั้นชื่อว่าอะไรอ่ะ
โตโยต้าซูเปร่า
แข่งกันเปล่าเอาคันเนี้ย
เอามาดิ
ใคร
หนีครับ
ยังหนึ่งหนึ่งกับชาฟี่ก่อนอ่ะ
รถฉันกระจอกฉันจะไม่ อันนั้น
ว่าไปดีกว่า มาเลย ขับบูกติโบลิดอะ อุ้ยอุ้ยกลัวแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยขับหนีเลยอุ้ยอุ้ยขับหนีเลย ขับรถกระจอกดีกว่า ขับฮาลีดีกว่า
ขอนั่งด้วยครับพาผมไปส่งหน่อย
ไม่มีบริการแล้วครับปิดบริการ
เอนเตอร์กับชาวีทำไมมีบริการอ่ะ
เพราะอันนั้นรหัสเก่าครับ
รหัสผมก็รหัสเก่า
ใครซื้อเฮลิคอปเตอร์อะครับ พี่พี่พี่จอดหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฮร์รี่เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมาไปรับนะ
พี่
เพลงวอล์กแบบสิบนาทีแบบ
ถ้าถ้าขับขับไปทันนะตรงทะเลทรายอ่ะ ตรงทะเลทราย
จอดหน่อยครับพี่จอดหน่อย
ตรงทะเลทรายจะมีเฮลิคอปเตอร์ ใครขับไปทันเดี๋ยว เดี๋ยวพาขึ้นเที่ยวรอบเมืองครับ
ตรงไหนทะเลสาบ
ขับตามทางไปเลยเจอจะเจอทะเลทราย
อะไรครับผมผมว่าแป๊บเดียวก็เจอแล้วครับ แล้วครับผมว่าแป๊บเดียวก็เจอแล้ว
ทะเลทรายนะไม่ใช่ชายหาด
อ๋อไม่ใช่ทะเลเหรอ
ไม่ใช่ทะเล ตรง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 ที่ซื้อเครื่องบินอะ
อ๋อตรงที่ซื้อเครื่องบินเหรอ
ใช่
อ๋อครับครับครับ
มามามาซิ่งแล้ว
ตอนนี้ผมตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าซื้อเครื่องบิน
โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยสลับสลับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าซื้อเครื่องบินครับ
เฮลิคอปเตอร์จะไปส่งครับ
teleport ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
ครับ
teleport ไปแป๊บหนึ่งนะครับ จอแข่งรถคนเดียวนะครับ
เช้าฟรี
อะไร
Wake up ยอกยอกรออยู่ที่ซื้อเครื่องบินกด
ครับ
warp มาได้เลย กด warp มาได้เลย
แข่งรถอยู่นะครับ
จริงเหรอเขาเดี๋ยวน้องจะพาดีเดย์ไปเดี๋ยวว่าเขา
ทำไมของคุณเยอะจังเลย เครื่องบินคุณเท่าไหร่อ่ะ
คันละสองแสนห้า
แล้วคุณจะมาทำอะไรที่กลางทะเลเนี่ย
ทำอะไรก็ได้เลย
มุกที่ดีมากเลยครับ
ผมแค่จะมาทิ้งคุณไว้ที่กลางทะเลครับ ไปแล้วครับ อยากขับเรือ
ไปเลย
ไม่อยากขับเรือ แข่งเรือเปล่า
เอาก็ได้ดิมาดิ
มีตังค์ซื้อเรือไหมถามก่อน
มี มีแปดแสน เท่าไหร่นะเรือ เรือคันเล็กเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย นายมีกี่บาทนะ
สี่หมื่น
พอไหมอ่ะ
ซื้อได้แต่เจ็ตสกี ไม่เอาอะไม่ซื้อเปลืองตังค์
พี่ก้าวเหรอ
ไม่หมายถึงฉันด้วยนายด้วย ขับซูบ้าไปดีกว่า
พี่ก้าวอยากอยากได้มันแตงอ่ะ
จริงแล้ว สิบนาทีหนึ่งคลิป
แข่งเรือกันเปล่า
แป๊บนึงนะครับ อย่า อย่าเสียงดังนะครับ
แข่งเรือกันเปล่า
ผมขับอยู่คนเดียวนะครับ แข่งรถอยู่คนเดียว
แข่งเรือกันเปล่าพี่ชา
อืม
แข่งรถกันไหม
ย
ไม่สนุกเลยครับ
ครับ
อะไรนะครับ
แข่งรถกันไหมครับ
น้องแพ้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไปถึงถามดีเดีย
ออกสีม่วงแท่งแล้ว
ไปไหนครับ
ไม่บอก
เอ้ยออกไปเฉยไปครับซิ่งครับศูนย์ถึงร้อยก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
พี่ชาร์จดีเดย์อยู่นะ
บอกเนี่ย
ขอโทษนะครับ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฟรูฟรูจบเพียงเท่านี้นะครับฟรู
จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษนะฮะบ๊ายบาย